สองอาชีพเนี่ยมักจะคู่กัน PR จะต้องจัดการเรื่องของ crisis management ต้องเชิญนักข่าวเพื่อที่จะไม่ว่าจะปิดข่าวหรือว่าจะสร้างข่าวใหม่เพื่อที่กลบข่าวเดิมพอเริ่มมีข่าวที่มันไม่ชอบมาพากลหรือข่าวไม่ดีขึ้นมาไม่ว่าจะจากผู้บริโภคเองคือ end user เป็นคน create ข่าวนั้นขึ้นมาเอง หรือจากคู่แข่งที่สาดข่าวเสียหายๆมาให้บริษัท หน้าที่ของแผนก PR ก็คืออะไรจัดแถลงข่าวเพื่อที่จะแก้ข่าวเนี่ยนักสร้างภาพตัวจริงเลย แล้วเวลาจะจัดแถลงข่าวแต่ละครั้งอะคุณมันค่อนข้างที่จะใช้เงินเยอะเนื่องจากอะไร บางทีถ้าไม่ได้จัดในองค์กรก็ไปตามร้านอาหาร บางที่เราเคยบางทีก็ปิดโรงหนังเลี้ยงนักข่าว ปิดสถานที่บันเทิง ปิดนู่นนี่นั่นพี่ๆนักข่าวทุกคนน่ารักต้องทำข่าวเสร็จปุ๊บแต่แกก็ต้องมีของชำร่วยอะไรติดไม้ติดมือ บางทีไม่ค่อยได้ทานข้าวมาไงมาทานข้าวตามงานแถลงข่าวเพราะว่าแกรีบ เพราะฉะนั้น PR กับนักข่าวเนี่ยเป็นของคู่กันเลยในสมัยหนึ่งนะเราแน่ใจตอนนี้ก็ยังจะต้องคู่ซี้กันอยู่แหละ แต่ว่ามันมีเรื่องของ online channel เข้ามาเยอะไงนักข่าวออนไลน์เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นกลุ่มที่จะต้องจัดการเรื่องอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายอาจจะไม่ได้สูงเท่าสมัยก่อน แต่สมัยก่อนโอ้โหจะจัดกันทีนะคุณ ก็แล้วแต่หลักแสนหลักล้านเลยถ้าเป็นองค์กรใหญ่ๆ ไหนจะมีเชิญคนนี้มาเป็น speaker มีอาหารข้าวยาปลาปิ้ง แล้วยิ่งถ้าเปิดตัวผลิตภัณฑ์หรือสินค้าอะไรต่างๆโอ้โหปาร์ตี้นะ จัดปาร์ตี้แอลกอฮอล์อะไรมาตึมอะไรเงี้ยบางทีก็ปิด rooftop เลี้ยง คือเนี่ยแหละ อันนี้คือเรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วแต่ละร้านที่ปิดหรือว่าสถานที่ที่ต้องไปจัดงานเนี่ยมันก็ต้องไป match กับอะไรแบบกับ brand image ด้วย คุณคิดยังไงเมนมาบอกหน่อยสิ